มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า มารทำชั่วต้องตกนรกไหมคะ กฎแห่งกรรมใช้กับพญามารได้หรือไม่คะ อ่า อันนี้มีสองระดับนะ คือหนึ่งมารตัวเล็ก แล้วก็สองมารตัวใหญ่ ถ้ามารตัวเล็กที่เราเรียกว่าเทวบุตรมารเนี่ย อันนี้หมายถึงเทวดาที่เป็นมาร โดยทั่วไปก็จะพูดถึงเทวดาบนสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี บางทีก็มาแกล้งมาขัดขวางการทำความดีในพุทธประวัติก็มีกล่าวถึงเอาไว้หลายตอนเหมือนกัน ถ้าอย่างนี้แล้วล่ะก็ไปทำบาปเข้าก็ต้องตกนรกแน่ๆ ต้องรับกรรมวิบากแห่งผลที่ตัวเองกระทำเอาไว้ แต่มารตัวใหญ่นั่นน่ะอีกเรื่องนึงเลยนะ อันนั้นเนี่ยเราเองต้องตั้งใจนั่งสมาธิเยอะๆก่อน แล้วก็จะรู้ความจริง ว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมาจากไหน ใครเป็นคนสร้าง แล้วจะแก้แก้อย่างไร เจริญพร